มาค่ะทุกคนบ้านไหนมีปัญหามดขึ้นบ้านยกรังมาอยู่แบบนี้บ้าง มาฟังเคล็ดลับและฟังคลิปนี้กันให้จบกับวิธีง่ายๆ งบ0 บาท เริ่มจากพริกแห้งป่นแบบนี้1ช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลย ตามด้วยน้ำยาล้างจาน ใช้ยี่ห้อใดก็ได้ตัวนี้จะช่วยจับตัวมดช่วยทำให้มดตุยในที่สุด และตามด้วยน้ำอีกครึ่งลิตร สูตรเนี้ยสามารถปรับได้เลยนะ หลังจากที่ใส่วัตถุดิบทั้งหมดครบแล้วก็คนให้เข้ากัน พักโดยประมาณ 5-10 นาที ให้พริกออกฤทธิ์และนำมากรอง กรองใช้เฉพาะส่วนน้ำหลังจากที่ได้แบบนี้แล้ว เราก็นำไปใส่ขวด ขวดที่ใช้เป็นสเปรย์ในเฉพาะที่ หรือจะใช้แบบรดราดก็ได้ แบบบ้านมนอะมันขึ้นข้างฝาใช่ไหม ก็นำไปฉีดได้เลย สูตรเนี้ยไม่เป็นอันตรายต่อน้องๆสัตว์ในบ้านด้วยนะ นำไปฉีดได้เลยค่ะ ดูกันชัดๆเลยนะว่าผลดีแค่ไหนค่ะ แค่ฉีดแบบเนี้ยน้องยกรังเกลี้ยง บอกเลยว่าเกลี้ยงค่ะ จะอยู่ตรงบริเวณไหนของบ้านฉีดได้เลย เป็นสูตรง่ายๆที่บอกเลยว่า